สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีนะครับ ผมจะให้แฟนผมเล่น <laughs> ไม่น่ารอด
ไม่รอด ไม่รอดชัวร์
โอเค วันนี้เล่น Home Sweet Home นะครับ เดี๋ยวเกมหน้าเราจะไป Roblox แล้วกัน เกมนี้เซิร์ฟเซิร์ฟนะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ไม่ ไม่เซิร์ฟเหรอ
เซิร์ฟเซิร์ฟไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
นี่ที่รักตื่นได้แล้ว
สายแล้วนะคะที่รัก
โอเค อันนี้จะเป็นการซ้อมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเล่นไปก่อน ผมจะไม่ให้น้องซ้อมนะครับ เพราะว่าน้องซ้อมมาแล้วเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้นะครับ เราจะให้แฟนผมเล่นแล้วนะครับ
อันนี้คืออะไรเราอ่านได้ปะ
หนังสือพิมพ์อ่านได้ กดตัว E เนี่ยนอซอมอดังอ่ะ มันสามารถกดแบบว่ากดคลิกขวาซูมได้ อันนี้คือแฟนผมไม่ค่อยได้เล่นเกมในคอมนะทุกคน เออ เนี่ยมันสามารถอ่านได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
นี่ก็คือตอนเนี้ยสาวมหาลัยเนี่ยหายตัวลึกลับก็คือไอคนชื่อเบลที่เป็นผีในเรื่องนี้แหละ ในเกมนี้
สวยจัง
โอเค นี่เห็นกุญแจไหมอ่ะ กดกุญแจกด
นะฮะ
E โอเค เข้าไปเลยห้องนี้ มีเสียงอะไรอยู่นั่นเอง
ไม่ได้เก็บหรอ
ได้เก็บแล้ว แต่ว่าเอาเอาไว้ตรงประตูอ่ะ
แล้วไงอะ
เอาเอาไว้ตรงตรงก่อนนะนี่แหละกด
อ๋อ
E สวย กดเลย กดเปิดเลย อ้าว
น่ะ
ไปแล้ว โดนแน่
โอ้โห
ผมบอกเลยนะครับว่าแฟนผมไม่เล่นเล่นเกมนี้ ปิดไฟไหม
ไม่เอา
กดอ่ะกดเปิดกดเปิดเอ้ยอะไรนะ
คุณ
เฮ้ยคุณ เอาหายไปไหนแล้วเอา
อ้าว
อันนี้คือกดกดชิปวิ่ง
อ๋อมันสอนเหรอ
อ่ะกดชิปค้างแล้วพี่กดให้ไป
โอเคพี่กดให้น้องนะ
อ่าพี่กดให้พี่กดให้ไปเลยไปเลยอ่าไปเรื่อย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
สุดยังสุดแล้ว
เสียงอะไรอะเสียงนั้นหล่นมาหรือเปล่าขยะ อันนี้ผมเปิดแบบว่าแฟนผมน่าจะได้ยินว่าเฮ้ยเห็นไหมเห็นอะไรไหมไปหามันเลย
โอ้โห อ่ะไปดิ
<laughs> เริ่มแผนกูเอา เฮ้ยไม่มีอะไรแล้วอ่ะนี่ห้องนี้ลองลองเข้าได้ปะเสียงผมมาจากกล้องกล้องไหนนะครับทุกคน มาแล
โอ้โห้
ว แล้วเธอไปไหนของเขาอะ เปิดได้ไหม เฮ้ย
กูว่าละ นี่กูว่า
กลัวอะไรมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอก
อันนี้เราโผล่ผีโผล่มาปะเนี่ย
ไม่โพไม่มีหรอกผีอะไรแล้วละไม่มีหรอกผีอ่ะผีคืออะไรดูรอยเท้าดิ
แล้วไปไหนอ่ะ
เห็นไหม
อืม
ไปเข้าเลยเออนี่แหละสวยไปวิ่ง
เฮ้ย
นั่นแหละ
เหมือนโดนหลอกเลยอ่ะ
<laughs>
หลอกน้องปะเนี่ย
ไม่ได้หลอกอุ้ย
เจอตัวสักที
เจอสักที
คุณครับ
เฮ้ย
<laughs> เตรียมวิ่งหนี
พี่กดให้น้องดิ ไปยังไงอ่ะ อ้า เออไปยังไงอ่ะ เออแล้วนะ
เอามาเอามาตัวเอามันมาแล้ว
ไปยังไงอ่ะ
ไปไปเอาเข้ามาตัวเข้ามาตัวเข้ามาตัวเข้ามา
เข้ายัง
เอามาตัว
พี่
เฮ้ย
โอ้
เอาไง
เฮ้ย พี่
แล้วกลัวจริง
เอาแหละ
โอเค
มือจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ย
ออกไปแล้ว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 
อะไรต้องรอมันไปก่อนไหม
ใช่ใช่เราต้องรอมันก่อนไปแล้วไปแล้วเนี่ยไปแล้วโอเคหาทางหาทางไปหาทางไป
ทางนี้ได้ไหม
ได้กดกดกดนี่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 
กูรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
นั่นน่ะประตูซ้ายนะ นั่นแหละนั่นแหละต้องปิดไฟเนาะ
ไม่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 
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไงอ่ะ
อ่าทางนี้มันต้องมันต้องมีกุญแจหรือเปล่าเราต้องไปหากุญแจในนี้
อันนี้เปิดได้ปะ
ข้างบนนะนี่นี่นี่ซ้ายเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้าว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  คนไงอ่ะ
เออนี่ ขึ้นอีกกดขึ้นอีกกดขึ้นอีกกดขึ้นอีกสวยนี่ไงเราเนี่ยนะครับทุกคนมางัดอันนั้นเขาน่าจะรู้หมดแล้วมั้งเกมเนี่ยเพราะมันเป็นเกมที่นานมากหนูมันมาแล้ว
อ๋ออยู่เหรอ พี่วิ่งให้หนู ไปไหนอ่ะ
หนูมันมาแล้วขวาหนูขวาไปไหนแล้วหนู
อ้า เออเออกลัวยังไงอ่ะ
กดกดกดตัดกดตัด ไม่ไม่กดตรงโซ่กดตรงโซ่กดตรงโซ่เออนั่นแหละ เอาแล้วนี่แหละระทึกแล้วไป
สภาพ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรต้องน่ากลัว มันก็แค่ลมมันแค่ลมผ่านเข้ามาในห้องเห็นไหมเห็นหน้าต่างไหมไม่มีอะไรสักบาน
เนี่ย
นี่คือเสียงพระ อ่าอันนี้ก็คือความเป็นมานะถ้าใครอยากจะรู้ก็ไปดูเอาเอง
อืม
มีตู้แสดงว่า
ให้กูแอบ
<laughs> จำไว้นะตู้อยู่ตรงนี้นะ จำไว้นะ โอเค
อันนี้เข้าได้ใช่
เข้าได้เข้าได้ต้องอยู่ใกล้ๆ
โอเค
ไปเข้าไม่ได้อ๋อ
กลัว
อ๋ออ๋อเข้าได้เข้าได้
โอ้โห
เฮ้ยห้องนี้น่าอยู่นะเนี่ย
ตรงไหนอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมห้องนี้น่าอยู่เปล่าจริงห้องนี้เป็นห้องคนที่ตายป่ะนะ
เข้ามาทำอะไรอ่ะเอ๊ะ
เข้ามาหาอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ว่า
ทำไมปิดประตูได้อ่ะ
ไม่มีเงาอะนะ เยอะ
เฮ้ย ไปเลย
<laughs>
ไหนอ่ะไม่มีอะไรเลย
ไม่รู้สิหาดูทั่วห้องเอา
อ๋อมันอยู่ในห้องเลยเหรอ
เออหาดูหาดูเพื่อมีหรืออาจจะไม่มีเออ เฮ้ย
พี่
เหมือนพี่ไม่กลัวอะไรเลยนะ
กลัวอะไรด้วยเหรอพี่อ่ะ
เฮ้ย ดูนะครับว่าจะมีอะไรให้เราหรือเปล่านะครับมันจะมีของอยู่ เออให้เราไปเอานั่นแหละ มีโอ่งด้วย
ลงไปแอบได้ดิ
เราไปแอบได้ผีปอบ <laughs> โอเค ลองไปดูว่ามันจะมีอะไรแถวนี้ไหม มีไหมไม่มี
น้องอยู่ในห้องนี้ เอ๊ะคุณคุณแฮะ
ห้องนี้ ห้องน้ำ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
หูหูก็แตก
ไม่มีเห็นนะไม่มีอะไรเลยห้องนี้ไม่มีห้องนี้เคลียร์ แค่นั้นก็ออกไปให้ประตูประตูออกประตูออกเออออกตรงนี้ได้
รอแป๊บ
สวยเนี่ยเห็นไหมมันจะมาอีกฝั่งนึงละ อันนี้เปิดได้
โอ้จะเป็นลม
โอเค เดินตรงไปวิ่งไป
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
วิ่งไป
เอ้ยอันนี้เปิดไม่ได้เหรอเอ้ยเดี๋ยว
เปิดได้มันเมื่อกี้เอาเข้าไปได้อ๋อ
เอ๊ะ
ห้องคุณคุณว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคนละพาร์ทนี่คนละอันเลยมาดูนะครับว่าเขาจะให้เราเอาอะไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
ไหนอะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีออกไป
นั่นไง
<laughs> น้องอย่าเพิ่งบิดน้องออกไปก่อน เอาไปก่อนเอาไปก่อนไป
<laughs>
เออ
เออ
ดูด้วยมันมันอยู่หรือเปล่า เอาน้องจะนอนในนี้ไม่ได้
เปิดก็ได้
เออเปิดหันขวาไปดูมีใครหรือเปล่า ไม่มีไหนตรงไปดิ
ลงไปอะหมี
ไม่มี
หมี
เชื่อพี่พี่ปิดไฟให้
ไม่เป็นไรไม่เอาเปิด
อ่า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 เห็นไหมไม่มีพี่บอกเลยไม่มีอะไรเนี่ยเราต้องหาอะไรมางัดอันนี้เห็นไหมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้แมวเมื่อกี้แมววิ่งเล่นมันต้องมีอะไรมางัดเราต้องไปหามาว่ามันอยู่ห้องไหนเปิดได้ไหมห้องเนี้ยห้องเนี้ยไปแบบว่าใกล้ๆอ่ะเปิดให้ไปไม่ได้
เอ๊ะ อันนี้คืออะไร อันนี้ได้ยัง บอ ไม่มีแล้วจริงๆ
ห้องนี้ไม่มีไปลองไปหาดูเผื่อมันมีสัก
แต่ผีเข้าเดินเข้าไปในห้องนี้ดิ
เอองั้นไปห้องนั้นแหละ
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้เห็นนะไม่รู้
ทำไมห้องนี้เปิดอ่ะ อ๋อยังไม่เจอ
เฮ้ย <laughs> ไปก่อนไปก่อนมันมี
เฮ้ยมันมีเลือดด้วยอ่ะ
งั้นไปห้องนี้ก่อน
โอ้โหแม่งน่ากลัวกว่าเดิมอีก
นี่ไงมันอาจจะมีอยู่ในห้องนี้ก็ได้ไอ้ที่ตัดอ่ะใช่ปะล่ะนี่แฉลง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  สวยนี่เลย ไปน้อง
เฮ้ย พี่ปิดไฟดิ ไปไง
เฮ้ยมันมาน้อง
เฮ้ยมันใกล้เกินไปเปล่า Full เอช ดี เกิน
โอ้
เกินโอ้โห
อ๋อเขามาอ้วกเฉยๆเขาอ้วกในห้องน้ำแต่เอ้ยโถอยู่ตรงนี้เข้ามาอีกนิดนึงดิ
เออทำไมไม่อ้วนตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะให้แฟนเราใส่ พี อาร์ เลยกิมี่ <laughs> หลักเลยหลักเล่นมันหัวใจวาย
ถามน้องยัง
เอาไง
นี่
จะไปเลยปะล่ะ
ยัง
เอา ไปเลยปะล่ะมันถือเฮ้ย
มาดิ
ห้องนี้ห้องนี้ป่ะ มาดิมาดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่
<laughs> น้อง
ไปแล้ว
เปิดไฟไหม
เปิด
เออ ระวังเด้อ เราต้องไปไปตรงไอ้งัดแฉลงเมื่อกี้ให้ได้ เฮ้ยมาอยู่ห้องนู้น <laughs> น้องน้องอย่าหลบไปนะ <laughs> น้องต้องไป ออกไปวิ่งขวาออกไปวิ่งขวาวิ่งขวาไม่ใช่ซ้าย
เอาก็ถูกแล้ว
ไม่ไม่มันมันมันต้องไปห้องไหนวะ
ฝั่งนี้
เอาห้องนี้แหละเออใช่ใช่
มั่วแล้ว
กดกดกดเอองัด โอ้ยง่าย
หมดแล้วกว่าจะงัดเสร็จ
ง่ายว่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่จริง
เฮ้ย
ไม่จริง
ไปไปมาแล้ว
อีเอ๊ะทำไมง่ายจังอะ
อ้าวไปก่อนไปก่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ไม่ไกลหรอก
ไกลจังอะ
ไม่มันอาจจะมีล้มอยู่ อย่างมีอะไรป่าวะ ไม่มีไม่มีไม่มีแค่แค่ท่อผุไอ้ก็
ก็อยาก ก็อยากดูไงว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
เออ ท่อมันผุ เฮ้ยอันอันเดบิววะ
น่า น่ากลัวกว่าเบลก็ไอ้นี่แหละ
ไปไป
เอ๊ะสวัสดี
ตบตบมาเลย
ไม่มีเลย
เฮ้ยเบลเนี่ย
สวัสดี
สวัสดี
ไปแล้ว อี ไปเลย
แล้วเบลมานี่ตอนไหนวะ
มันเป็นผี
ผีชื่อเบลนะครับทุกคนผีชื่อเบล
อันนี้คืออะไร ไม่มี
ห้องที่น้องเบลอยู่เมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่
มีอะไรไหมในห้องนี้นี่ไง อ๋อไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยเก็บได้นี่หว่าเก็บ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  สวยมีอะไรอีกไหมฝั่งนู้น
ไม่น่า
ไม่มี
มีตู้อีกละ ประตูให้ตลอดเลยเป็นคนมีมารยาทเหรอเนี่ย
ว้าว สะดุ้ง ไม่กลัวสะดุ้ง
พี่ หัวใจจีวาย
หัวใจยีวาย ออกอะไร
นี่
หลอกเล่นไปละเราเสียปิดประตู ตอนเสียงมันหาย เกี่ยวไปได้ ไปหนูกลับไปวิ่งเลย
เนี่ยจ้า
ไปเลยไปเลยเปิดไฟเปิดไฟ
เอ้ยมีเลื่อย อันนี้คืออะไร
ห้องนี้ห้องนี้ไปห้องนี้โอเค
อันนี้ก็ตู้
อันนี้ตู้โอเค
โอ้ยเข้าได้หมดเลยเหรอ
เราต้องเข้าประตูนี้เปล่า
เนี่ยเหรอ
อ่ะลองเข้าได้ปะ อ้าวล็อก นี่เปิดได้นี่อ๋อต้องไปหาไอ้หลอดไฟมา
หาจากไหนอะ
ไม่รู้ สวย
เอ้า
เสียงดังด้วยนะถ้ามันเสียงดังนะหนู
ก็เลิกลากหมดแล้วก็ดีกว่า
ไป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  กดได้ปะ อ่ากดกดคานกดอะไรได้ไหม
เฮ้ยมันไม่
กดกดได้ปะ เออใช่หรอมันเสียไปออกไปข้างนอกได้ปะ เฮ้ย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 
พี่ตกใจหมด
เฮ้ยมันวับมา
มาอย่างไว
มาไวมากอ่ะ เออเออตรงมา
มาแล้ว เดี๋ยวเราตรงมันตรงนี้นะ ไม่ต้องไปอุ้ย พี่ ดูคนเราดิ นั่งเล่นจนเหงื่อแตก
เหงื่อแตกเอ้าห้องมันก็ไม่ร้อนขนาดนั้นนั่นทำไมเหงื่อแตก โอเคนะครับทุกคนถ้าใครอยากให้แฟนผมเล่นอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ แย่